ไม่ถึงเพื่อนแต่ก็ยังได้อยู่เบอร์2หรือแฝกแล้วโอ้โหโอ้โหลูกนี้ ไม่ผ่านผู้เล่นของกุดเม็ก กุดเม็กได้บอลก็ไม่ผ่านมาแล้ว16 16เปิดไปของเลืองแฝกไม่ผ่านกุดเม็ก บอลกระดอนเข้าไป เข้าเท้าของเลืองแฝกเลืองแฝกได้บอลโอ้โหลองนี้จ่ายมาแดนกลางแดนกลางได้บอล กินไปให้เพื่อนไม่ผ่าน ยังครองบอลได้อยู่นะครับ เลิงแฝก บุกอยู่ตอนนี้ กุดเม็กเคลียร์บอลออกมา บอลอยู่แดนกลางสนามมาแล้วที่ศูนย์หน้าของกุดเม็กกุดเม็กขึ้นไป กุดเม็กไปแล้วหลุดไปแล้วเอาได้ไหมนี่นะครับนิ่งแล้วเลืองแฝกเลืองแฝกสกัดได้ไหมกองหลังโอ้โหนิ่งเหลือเกินนิ่งเหลือเกิน13 13โอ้โห13เลืองแฝกนิ่งเหลือเกินเอามาไปกุดเม็กกุดเม็กลากไปแล้วลากไปแล้วกุดเม็กสับไปนี่โอ้โห ลูกนี้ติดบล็อกกองหลังของเลืองแฝก เป็นลูกออกหลังครับเตะมุมของกุดเม็ก ว่าแล้วมีเดือดแน่ครับคู่นี้มีเดือดแน่นอน โอ้โห
เต็มขอ
โต้กลับอย่างไฟแลบ
เลยโยกำลังกิเตะเต็มขอ ไอ้โกไอ้
กุดเม็กเตะมุมคอนเนอร์เข้าไป อ้าวได้ยิงไหม ยังบอลยังอยู่ในการครอบครองของกุดเม็กกุดเม็กจ่ายบอลไปให้เพื่อนแดนหน้าประตูของเลืองแฝก ตอนนี้บอลยังอยู่หน้าประตูของเลืองแฝกอยู่เอ้ากุดเม็กจะได้ยิงไหม มาดูจังหวะนี้ โอ้ เคลียร์ออกมาได้ ยังอยู่ในการครอบครองบอลของกุดเม็กอยู่เลืองแฝกเคลียร์มาไม่ผ่านกุดเม็กแดนกลาง แดนกลางเลืองแฝกจับได้โอ้ มาแล้วครับตอนนี้กุดเม็กกุดเม็กกุดเม็กได้บอลกุดเม็กได้บอลในเขตโทษยิงลูกนี้ ยิง กุดเม็กตีเสมอได้แล้วครับ เงียบทั้งสนามเลยอ้าว มันแล้วครับลูกนี้1-1สกอร์แล้ว โอ้เขาบอกว่าทำเลขมาไว้เยอะนะครับนะคุณครูบอกว่าทำเลขมาเยอะ ไม่ต้องห่วงยิงลงไป1-1กุดเม็ก ไม่ทราบท่านผู้ในการกุดเม็กอยู่ตรงไหนตอนนี้ เริ่มแฝกไปลูกละ500แล้วนะครับ มาแล้วครับมาแบบเงียบๆแล้วพอชินรัตน์นะครับพอกุดเม็ก เล่นยังไม่ถึง10 นาทีมี2 ประตูแล้วครับ มาแล้วครับ กุดเมฆครับพอจิรัตน์ให้ลูกละ200นับเอานะครับผมไม่มีหน้าที่นับให้200 บาทจากท่านผู้ในการจินรัตน์ครับมาดูเกมกันต่อ ตอนนี้ ฟุตบอลยังอยู่ในแดนฝั่งกระถางเพลิง เลือแฝกได้ทุ่ม มองดูเพื่อนยึกยึกยักยักไม่มีที่ทุ่มทุ่มเข้ามาแล้วเลือแฝกไม่ผ่านกุดเมฆสกัดออกมา เป็นลูกทุ่มของเลือแฝกอีกครั้ง
เป็นนะ ป.2อ่ะ
เดินแฝกจะได้ทุ่มวิ่งมาโดยผู้เล่นคนเดิม
มึงหยอดหรือเปล่า
ทุ่มเข้ามาไม่ถึงเพื่อนกุดเมฆเอาบอลมาได้ เลิงแฝกซัดตูมเดียวแต่ติดกำแพงของกุดเมฆกุดเมฆยังจะได้โต้กลับแล้วครับตอนนี้ บอลไปเข้าทางกองกลางของเลิงแฝก เลิงแฝกของบอลอยู่ล็อก คืนหลังให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปหนึ่งจังหวะ บอลยังครองได้อยู่เลิงแฝกบอลอยู่ริมเส้นฝั่งกระถางพบเพลิง